มีคนบอกว่าอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นกลาโหม ตอนนี้เป็นกลาหอยก่อนได้ไหม กลาโหมน่าจะเป็นยากอยู่ ยศบ้างแง่งบาไหลอะไรก็ไม่มีนะไม่ได้เป็นผู้กองนี่ จะได้ย้ายแต่ละกรมย้ายกรมย้ายกระทรวงย้ายกรมย้ายกระทรวงย้ายนู่นย้ายนี่ย้ายแล้วก็ปีนป่ายขึ้นไปได้เรื่อยๆกูไม่ใช่เป็นผู้ไม่ได้ติดยศผู้กองนะจะได้ย้ายไปได้เรื่อยๆอ่ะ เป็นกลาโหมไม่ได้หรอกตอนนี้เป็นกลาหอยก่อน ไอลอเนี่ย มันไม่ใช่ องค์กรที่ประเทศไทยจะมายึดหลัก ไอลอ นักวิชาการในไอลอ NGO ในไอลอเนี่ย ส่วนใหญ่ฟังอเมริกา นักวิชาการในองค์กรนี้ โดนด่ามาตลอด ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเป็นองค์กร ที่รับออเดอร์จากต่างประเทศ เราก็ไม่สมควรหรอกในการที่จะไปยึดองค์กรพวกนี้เนี่ยมาเป็นสาระตะ สิ่งที่เราต้องยึด คือกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองของเราเองไม่ใช่กฎหมายของสหประชาชาติใดๆสิ่งที่เราต้องยึดคือรัฐธรรมนูญเรา จริงๆเราเนี่ยก็ยึดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างแน่นมากเธอรู้ไหมกฎบัตรสหประชาชาติบอกว่ายังไง กฎบัตรสหประชาชาติบอกว่า ประเทศใดก็ตามแต่ สามารถปกป้องอธิปไตยดินแดนของตนเองได้ และสามารถตอบโต้ เมื่อดินแดนของตนเองโดนลุกลานและเมื่อประชาชนตนเองตกเป็นเหยื่อ หลังจากที่มีการลุกลานคำถามก็คือทุกวันนี้เนี่ย ประเทศเขมรเนี่ย มันนั่งอยู่เฉยๆไม่ลุกลานเราไหม และสิ่งที่เราตุยกันไป30ศพเนี่ย เป็นเพราะใครลุกลาน นี่เราประเทศไทยซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน มียุทโธปกรณ์ทุกอย่างมีกริปพินมี F16 ถ้าจะเป็นแม่ทัพเป็นนายกองและเดินอลองตองแต่งอลองตองแต่ง ถอดเครื่องแบบแล้วไปนอนกกเมียอยู่ที่บ้านโน่นไป ประเทศชาติบ้านเมืองคนแก่คนเฒ่าแถวชายแดนเขาจะได้ดูแลเอง แต่ถ้าเกิดแม่ทัพนายกองอลองตองแต่ง บอกว่าปฏิบัติการนี้ปฏิบัติการไม่ได้อันเนื่องมาจากนายกไม่สั่งอันเนื่องมาจากรัฐมนตรีกลาโหมไม่สั่งคุณก็แถลงข่าวประกาศมา ว่าหน่วยเหนือคือนายกรัฐมนตรีรัฐบาลและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่สั่งการก็เลยไม่ทำมึงก็บอกมากูจะได้ด่าถูกตัว ประชาชนจะได้ทัวร์ลงถูกคันถูกที่ แม่ทัพนายกองอลังตองแต่งประกาศมาเลยผลักดันไม่ได้ปฏิบัติการไม่ได้ เพราะนายกรัฐมนตรีไม่สั่งการ เพราะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไม่สั่งการ ประชาชนจะได้เปลี่ยน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปนั่งกระทรวงอื่น เปลี่ยนยังไงอะดร.มัลลิกาก็เปลี่ยนจากกระทรวงกลาโหมไปนั่งกระทรวงกลาหำไง ก็นั่งทับหำตัวเองไปอย่างนั้นอะไม่ต้องเป็นหรอกท่านกระทรวงกลาโหมอะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาหำเถอะ กระทรวงกลาโหมมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยมีหน้าที่ปกป้องดินแดนแว่นแคว้นมีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความเป็นชาติเนี่ยคือประชาชนและแผ่นดินอยู่ในนั้นถ้ารักษาแผ่นดินให้กับประชาชนและประเทศชาติไม่ได้ก็เปลี่ยนกระทรวงไม่ต้องนั่งค่ะกระทรวงกลาโหมอ่ะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาลมีอำนาจรัฐาธิปัตย์เป็นแม่ทัพเป็นนายกอง เป็นคนที่มีอำนาจ แต่จัดการเด็ดขาด เพื่อรักษาอธิปไตยรักษาชาติรักษาดินแดนแว่นแคว้นรักษาชีวิตประชาชนไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องเป็น แม้จะถูกเลือกมาแล้วไม่ต้องเป็น ถอดเสื้อลาออกอกสามศอกแล้วออกไป ประชาชนจะได้คาดหวังกับรัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่ไปเรื่อยๆรัฐบาลแบบนี้ใช้ไม่ได้ปฏิวัติแม่มไปเลยนักการเมืองชุดไหน ก็ปรากฏก็ใช้การไม่ได้เนี่ยรักษาอธิปไตยไม่ได้รักษาแว่นแคว้นดินแดนก็ไม่ได้ถ้ารักษาชาติไม่ได้จะรักษาความสามัคคีของชาติที่รวมกันในศาสนาได้อย่างไรถ้ารักษาชาติและศาสนาไม่ได้จะรักษาสถาบันกษัตริย์ได้อย่างไรขนาดแผ่นดินเนี่ยกี่ตารางกิโลเมตร 3-4 จุดรักษาไม่ได้แล้วคุณจะรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรคุณจะรักษาได้อย่างไร ขนาดชีวิตประชาชนคุณยังรักษาไว้ไม่ได้ปล่อยให้เขมรมาลุกทำให้ประชาชนตุยได้ พอตุยเสร็จถึงเพิ่งจะเอากริปพินขึ้นถึงเพิ่งจะเอา F16 ขึ้นต้องรอตุยอีกกี่ร้อยศพมึงถึงจะเอาขึ้นอีกรอบนึงแล้วก็ระบุยไปหมดไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ตามชายแดนซึ่งเป็นพวกส่งสวยให้กับผู้นำประเทศกัมพูชานั่นน่ะ ไม่ต้องด่าอนุทินหรอก ด่าทหารนั่นแหละด่าทหาร ด่าทหารให้จมไปเลยไม่ต้องเป็นแบ็คให้ทหารหรอกด่าทหารนั่นแหละ พอด่าทหารเสร็จแล้วถ้าเกิดทหารเห็นว่าอนุทินเป็นอุปสรรคเดี๋ยวทหารก็ปฏิวัติอนุทินเองมึงไม่ต้องด่าอนุทินหรอก กูด่าไปอีแปะนั้นมันก็เป็นแค่นั้นแหละ ด่าไปมันก็ไม่สำเนียกหรอก ด่าทหารนั่นแหละ ด่าไปด่ามาด่าไปด่ามาเดี๋ยวทหารก็ปฏิวัติอนุทินเองแหละแต่ถ้าเกิดมึงไม่ด่าทหาร แล้วมึงโยนความผิดให้กับอนุทินโยนความผิดให้กับนักการเมืองอย่างเดียวอย่างเดียว อีนักการเมืองอ่ะ มันก็เออเลอเออเตอเออเลอกระเตอเออเลอเออเตอมันก็บอกว่าสั่งแล้ว เหมือนอีตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะกับภูมิธรรมเวชยะ ไอ้กับไอ้ภูมิต่ำอ่ะอีตุ้งติ้งกับภูมิธรรมอ่ะมันก็บอกว่าสั่งแล้วเป็นเรื่องของทหารเนี่ยอัยการศึกออกให้แล้วทหารไม่ปฏิบัติเองภูมิธรรมมันพูดเองทหารก็อ้างนักการเมืองนักการเมืองก็อ้างทหารตกลงใครป๊อตกันแน่วะ รัฐบาลอนุทินจะอยู่ครบ4 เดือนไหม 2 เดือนเอาให้รอดก่อน ขนาดผ่านไปยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยแม่งยังชิบหายขนาดนี้เลยประชาชนด่าทัวร์ลงกันเต็มประเทศไปหมดยังไม่รู้สี่รู้แปดอีก น้ำท่วมภาคเหนือเสือกโชว์เมียอวดเครื่องบิน ไปวันเกิดเนวิน ปัญหาชายแดนเสือกบอกว่าวันที่10ใช้มนุษยธรรม อย่าว่าแต่4 เดือนเลย2 เดือนไม่รู้ถึงหรือเปล่าทำไมล่ะดร.มัลลิกา ก็มันมีเรื่องเกี่ยวกับมาตรา144ที่รัฐบาลอีตุ้งติ้งสะเด้งสีซึ่งตอนนั้นก็มีครม.ชุดนี้ประมาณครึ่งทีมอ่ะก็อยู่ในนั้นแหละปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนปปช.แล้วเดี๋ยวพวกอาจารย์เจตพวกสว อะไรต่างๆที่เก่าๆอ่ะที่เขาไปยื่นเรื่องไว้ปปช.อ่ะเขาจะไปตามเรื่อง มาตรา144คือครม.ชุดอีตุ้งติ้งสะเด้งสีตอนนั้นก็มีอนุทินอยู่ด้วย และก็พวกครม.ที่อยู่กับอนุทินตรงนี้ครึ่งทีมเลยอ่ะ ทั้งหมดนั้นเนี่ยกระทำความผิดข้อหาที่เกี่ยวกับ การไป โยกงบประมาณแผ่นดินในกรรมาธิการงบประมาณ เอาไปแจก ซึ่งงบนั้นจัดไว้เพื่อเอาไปใช้หนี้ คืนให้กับธนาคารที่รัฐบาลยืมมา ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกส.ของเด็กและเกษตรกร นั่นแหละทุกคน คดีนี้มันคือมาตรา144ความผิดคือจะต้องนอกจากออกจากตำแหน่งแล้วยังผิดกฎหมายอาญาติดคุกไม่ต่ำกว่ากี่ปีกี่ปีก็ว่าไป และจะต้องชดใช้ภายใน20 ปีครม.ทั้งหมดเหล่านั้นที่อยู่อนุมัติต้องชดใช้เงินประมาณ10,000 กว่าล้านเนี่ยแบ่งกันไปว่ามึงจะต้องชดใช้คนละเท่าไหร่ รวมทั้งอีตุ้งติ้งเป็นหัวหอกเรื่องนี้ด้วยตกลงชายแดนเขมรเขาจะล้อมรั้วเมื่อไหร่งบประมาณออกมาแล้วล็อตแรกแล้วก็จะล้อมเลยประมาณ5 กิโลก่อนมันมี5 กิโลแรกแล้วก็5 กิโลต่อไปประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้มันมีกองทุนของเจ้าฟ้าที่มีการเปิดคือกองทุนที่ทุกคนไปลงขันกันประมาณเกือบ150 ล้านแล้วอ่ะอันนั้นก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปแมตช์ต่อไปแล้วเดี๋ยวคงดูก่อนว่านายกกับรัฐบาลเนี่ยนะคะเขาจะเอาเรื่องเกี่ยวกับนะคะเงินบริจาคในกองทุนเนี่ยไปเริ่มต้นเมื่อไหร่อย่างไรประมาณนั้นด้วยแต่สำหรับงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติล็อตแรกเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องไปล้อมจุดแรกก่อนประมาณ5 กิโล5 กิโลอยู่ตรงจังหวัดสระแก้วมั้งถ้าฉันจำไม่ผิดนะไม่รู้จังหวัดไหนตกลงชายแดนเขมรไทยจะสร้างรั้วสูงกี่เมตร2 เมตรค่ะรั้วสูง2 เมตรค่ะซึ่งสามารถแม่งกระโดดได้เหมือนรั้วบ้านกูอ่ะ <laughs> อีเขมรแม่งกระโดดปีนได้อะ รั้วสูง2 เมตรค่ะที่เวียดนามมันสูง3 เมตรแล้วก็หนา3 ชั้นแต่ประเทศเราสูง2 เมตรค่ะได้ข่าวว่าประกาศไปว่าสูง2 เมตรค่ะอีเขมรถ้าเกิดมึงไม่ล่าถอยไปเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีดร.มัลลิกานะ เดี๋ยวมึงเจอนะ อาทิตย์อุไรรัตน์ผู้ซึ่งมอบทุนการศึกษาปริญญาเอกกับปริญญาโทให้กับดร.มัลลิกานี่กูลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะแล้วกูได้ทุนการศึกษาจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะกูจะบอกมึงให้นะ ถ้าไอ้เขมรมึงไม่ล่าถอยไปเดี๋ยวมึงเจออาทิตย์อุไรรัตน์นะมึงเจอเลยเดี๋ยวกูจะนำเดี๋ยวกูไม่ตามใครกูจะตามดร.อาทิตย์คนเดียว เดี๋ยวจะให้ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เป็นหัวหมูทะลวงฟันเดี๋ยวดร.มัลลิกาเดินขนาบข้างเลยเราจะไปบอกเลยเดินไปไหนเดินไปชี้หลักเขตแดน หลักเขตแดนถ้าเกิดเขมรมึงไม่ถอยไปจากบ้านหนองจานไม่ถอยไปออกจากจุดที่มึงยึดนะกูจะบอกมึงเลยว่า ชายแดนที่แท้จริงของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประจันตคีรีเขตพระตะบองเสียมราชแล้วก็ศรีโสพลด้วยเดี๋ยวกูเอา4จังหวัดนี้คืนมาแล้วมึงจะยุ่งนะ ชายแดนที่แท้จริงนะเว้ย อยู่ที่ ประจันติคีรีเขต อยู่ที่ประจันตคีรีเขตพระตะบองเสมราชศรีโสพล4จังหวัดนั้น มันเป็น4จังหวัดที่ สมัยนู้นเนี่ย ประเทศ ฝรั่งเศสเนี่ย มาฮุบ ของประเทศสยามเนี่ยไปแล้วก็ฮุบทั้งประเทศเขมรเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนอยู่ภายใต้การปกครองของสยามเนี่ยฮุบไปทั้งหมดเลยแล้วก็ฮุบเอาอีพระตะบองนี่ไปด้วยอ่ะ แล้วเราก็เหลือจังหวัดตราดไว้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะเหยียบจังหวัดตราดค่อมของกบาล บรรดาพวกประชาชนเราไม่ได้เลยดังนั้นมึงต้องถอยไปซะถ้ามึงไม่ถอยกูเอา4จังหวัดนี้คืนมานะกูจะบอกมึงให้เพราะก่อนที่ประเทศเขมรจะเป็นประเทศเนี่ย4จังหวัดเนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้ว ก่อนที่ประเทศเขมรจะเป็นประเทศเนี่ย เขมรทั้งประเทศเนี่ยอยู่ภายใต้อาณานิคมของสยามอยู่แล้ว ก่อนที่ ประเทศฝรั่งเศสจะมาฮุบประเทศเขมรไปอ่ะ ในสมัยนั้นเนี่ย นะเขมรทั้งประเทศเป็นอยู่ภายใต้อาณานิคมของสยามเราอยู่แล้ว ถ้ามึงไม่รีบออกไปนะกูบอกเลยถ้ามึงไม่รีบออกไปเดี๋ยวกู ดร.มัลลิกาพร้อมกับดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เดี๋ยวนำทีมไปเลยเดี๋ยวนำทีมไปไทยแดนเลยเดี๋ยวไปชี้หลักเขตที่แท้จริงเลยเดี๋ยว ล่าสุดที่เขมรกำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ บรรดาคนแรงงานในต่างๆกำลังประท้วงที่บ้านมันค่ะก็มันหลอกให้แรงงานมันกลับไป มันหลอกให้พวกเขมรเนี่ยกลับไปพอกลับไปปุ๊บเสือกไม่มีงานทำเสือกสภาพเศรษฐกิจไม่ดีเงินเฟ้อของแพงไม่มีจะกิน บางส่วนเนี่ยก็หนีเข้ามาประเทศไทยโดนจับอีกโดนจับกลับไปอีกขณะเดียวกันตอนนี้กลุ่มแรงงานจำนวนหนึ่งรวมตัวกันประท้วงบริเวณหน้าโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในจังหวัดกำปงสปีฮอของประเทศกัมพูชาโดยกลุ่มคนงานหลายร้อยคนได้รวมตัวกันประท้วงและก็ปิดกั้นถนนส่งผลให้นะคะจราจรติดขัดอย่างหนักมากที่ประเทศเขมรมีรถติดเนี่ยเป็นทางยาวประมาณ10 กิโลเลยทีเดียวเหตุการณ์ประท้วงในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากกลุ่มคนงานจัดการชุมนุมแล้วก็แสดงนะคะอิทธิฤทธิ์กันอิทธิเดชกันอันเนื่องมาจากว่าตอนนี้เขาเรียกร้องไม่ให้ทางโรงงานตัด เย็บเสื้อผ้าเนี่ยนะคะตัดค่าจ้างรายวันเขาแล้วก็เงินเดือนประจำของคนงานด้วยเหตุการณ์ประท้วงครั้งนี้มีขึ้นยืดเยื้อตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านเมื่อวานวันเสาร์ที่ผ่านมา นะคะการประท้วงเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงานแล้วก็แรงงานประจำจังหวัดเนี่ยก็ไปเจรจาแต่ไม่เป็นผลตอนนี้ผู้ประท้วงยังส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและก็รัฐบาลนะคะท้องถิ่นของประเทศกัมพูชาว่าเขาจะเดินหน้าชักชวนแรงงานทั่วประเทศให้ออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ของคนงานพร้อมกันหากปัญหาของพวกเขายังไม่ได้รับการแก้ไขตอนนี้แรงงานประท้วงที่โรงงาน นะคะเขาไม่ได้ประท้วงรัฐบาลนะเขาประท้วงโรงงานแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาประท้วงรัฐบาลเนี่ยคุณไม่แน่ใจว่าเขาจะโดนจับกันหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นตอนนี้สื่อต่างประเทศนะคะแล้วก็บรรดาพวก ที่มีการสังเกตการเนี่ยควรจะต้องไปนะคะที่ประเทศเขมรแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆนะสื่อมวลชนต่างๆของประเทศไทยนะถ้าเกิดมึงเจ๋งจริงนะ มึงไปเลย มึงใช้สิทธิ์ของบัตรสหประชาชาติกดบัตรสหประชาชาติไปทำข่าวรายงานรีวิวมาเลยจากประเทศเขมรแน่จริงมึงไปเลยถ่ายทอดสดมาเลยปราสาทคณาเอายังไงอุ้ยถามเหมือนดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะและถ้าเกิดยึดแผนที่1 ต่อ 50,000ไอ้ปราสาทคณาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เราหรือพื้นที่มัน ก็ถ้าเกิดว่ามึงยึดแผนที่1 ต่อ 50,000มึงจะรอให้มันประจันหน้าอยู่หาหอกอะไรล่ะเราก็ต้องยึดมันมาก่อนสิเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนั้นเป็นของเรามึงจะรอให้มันยึดหรือไงอ่ะอย่าบอกนะว่ารัฐบาลอีตุ้งติ้งเสียปราสาทตาควายส่วนรัฐบาลเสียหนูรัฐบาลอาแปะเสียปราสาทคณาอย่าบอกฉันนะฮะ ตอนสมัยรัฐบาลอีตุ้งติ้งเราเสียปราสาทตาควาย พอเสียมีรัฐบาลอาแปะเสียหนูมาเนี่ยปรากฏเราเสียปราสาทคณาอย่าบอกกูนะรับไม่ได้นะรับไม่ได้นะรับไม่ได้นะคะรับไม่ได้นะคะมีคนบอกว่าคิดถึงลุงพิธาโอ้ยให้มันไปใช้หนี้14 ล้านที่บ้านมันที่บ้านมันที่บริษัทมันเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารซะก่อนตอนนี้เป็นหนี้ธนาคารอยู่ให้มันไปเคลียร์หนี้ซะก่อนก่อนที่มึงจะคิดถึงมันอ่ะให้มันไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินก่อน ตอนนี้เป็น NPL ธนาคารเขาอยู่นั่นน่ะ ผลงานครั้งแรกปรบมือสิคะทุกคนต่อไปนี้เตรียมปรบมือให้กับผลงานชิ้นแรก ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีกับรัฐบาลชุดนี้นะคะเตรียมปรบมือนะคะผลงานชิ้นแรกของพวกเขานั่นคือ ปรับเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาล ปรับโฉมใหม่ให้เป็นโทนสีน้ำเงินค่ะนั่นคือผลงานชิ้นแรกของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีส่วนผลงานชิ้นที่สองก็คือได้มีการอัญเชิญนะคะองค์นรสิงห์กลับมาประดิษฐานอยู่ในพื้นที่เดิม นะคะส่วนผลงานอันที่3ก็คือให้หลวงพ่อมาเจิมองค์นรสิงห์ผลงานอันที่4ก็คือให้รัฐมนตรีก่อนเข้าตึกไทยคู่ฟ้าจะต้องไหว้ องค์นรสิงห์ก่อนเข้าตึก นั่นคือ4ผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลอนุทินชาญวีในรอบประมาณสัปดาห์แรกของการเป็นรัฐบาลอนุทินชาญวีค่ะมีคนบอกว่านี่เหรอผลงานใช่ค่ะเป็นผลงานสัปดาห์แรกค่ะนั่นคือปรับโฉมนะคะแล้วก็ให้เว็บไซต์ทำเนียบรัฐบาลติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีแล้วก็ปรับโฉมให้เป็นโทนสีน้ำเงินเปลี่ยนสี ของเว็บไซต์จากโทนสีอื่นเป็นโทนสีน้ำเงินปรับโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเป็นผลงานครั้งแรกของโฆษกรัฐบาลและผลงานครั้งแรกของรัฐบาลอนุทินชาญวีเป็นผลงานชิ้นแรกเลยค่ะโบแดงมากๆเห็นโบแดงแสรงในใจ เห็นตอนไหนตักไงตอนนั้น โฆษกรัฐบาล พอนักข่าวท้วงติงเอ้าเปลี่ยนสีทำไมปรับโฉมทำไมผลงานชิ้นแรกยังไม่ได้พูดหาอะไรให้เข้าหูประตาเข้าหูเข้าตาประชาชนปรับโฉมเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์ทำเนียบรัฐบาลไม่เคยมีใครดูเลย <laughs> เว็บไซต์แม่งโพสต์แต่ ภารกิจนายกรัฐมนตรีแล้วภารกิจนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวไปบุรีรัมย์เดี๋ยวไปบุรีรัมย์เดี๋ยวไปบุรีรัมย์เดี๋ยวไปศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แม่งไปโซนนั้นตลอดอย่างเดียวแม่งยังไม่เคยไปที่อื่นเลยบุรีรัมย์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ศรีสะเกษกูก็ปวดหัว ไม่ต้องห่วงหรอกดร.มัลลิการัฐบาลชุดไหนมากูก็ รัฐบาลชุดไหนมากูก็ด่าทั้งนั้นแหละ มึงทำให้กูด่ากูก็ด่าทั้งนั้นแหละถ้าทำให้เราไม่ด่าได้จะดีมากน้องจ๋าน้องจ๋า น้องจ๋าน้องจ๋าที่บอกว่าน้องที่เขียนชื่อคุณช่อคุณช่อคุณช่ออะไรเงี้ยนะน้องที่เขียนเข้ามานะน้องจ๋าพี่กับคุณช่อเนี่ยสนิทกัน แล้วก็อันนี้พี่ชื่อดร.มัลลิกา ไม่ได้ชื่อคุณช่อ หน้าพี่กลมๆเรียวๆ หน้าพี่รูปไข่หน้าไม่เหมือนทัพพี หน้าพี่ไม่เหมือนทัพพีค่ะถ้าเกิดน้องอยากจะดูคนอื่นน้องออกจากตรงนี้แล้วก็ไปดูเขา นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พี่ค่ะอันนี้พี่ชื่อดร.มัลลิกา หน้าพี่ไม่เหมือนทัพพีแล้วหน้าพี่ไม่เหมือนช้อน ดังนั้นถ้าเกิดน้อง อยากจะดูคนที่น้องชอบน้องก็ไปหาเพจที่หน้าเหมือนช้อนแล้วน้องก็ไปดูเขาแล้วน้องก็ไปคุยกับเขาเผื่อเขาจะเห็นหัวน้องบ้างเนาะแต่ตอนนี้พี่เนี่ยเห็นหัวน้องแล้วที่น้องเขียนมาป่วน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 เนี่ยพี่อยากจะบอกน้องว่าพี่ชื่อดร.มัลลิกาค่ะหน้าตากลมๆเรียวๆวงรีเป็นรูปไข่สวยๆงามๆแบบนี้ หน้าไม่ยาวเหมือนช้อนไม่เหมือนกันคนละคนกันมากๆค่ะนะคะต้องไปหาไม่ได้บูลลี่นะคะพอดีสามีพูดไว้ดิฉันก็เลยจำคำสามีมานะคะไปหานะคะแต่พี่เนี่ยหน้าเรียวรูปไข่เป็นวงรี หน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบแม่ชอบแม่ หน้าไม่เหมือนช้อน <laughs>